เปิดหกพ่อเลี้ยงบุญธรรมคนดังให้ความรักลูกโดยไม่มีข้อแม้ดูแลและให้ความอบอุ่นลูกๆได้ไม่ขาดทำให้ทุกคนเติบโตมาอย่างดีและกตัญญูเป็นที่สุดเลยค่ะ
ขอบพระคุณพ่อค่ะที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูหนูตั้งแต่แรกหนูรักพ่อมากค่ะ
คนที่หกนีโน่เมทนีอดีตนักร้องพ่วงตำแหน่งพิธีกรดังเปิดตัวลูกสาวไปหมาดๆอย่างน้องกิมกลอยก็ทำเอาแฟนๆตกใจใหญ่ว่าเขาไปมีลูกตอนไหนงานนี้พ่อก็รีบมาไขข้อสงสัยบอกตัวเองรับน้องเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่แปดขวบตอนร้องมาสเตอร์คีย์เหตุเพราะพ่อแท้ๆของน้องป่วยนีโน่จึงบอกว่าถ้าพ่อเขาไม่ไหวตัวเองขอส่งเสียน้องเรียนเอง
ถ้าไม่มีใครดูถ้าไม่ไหว เดี๋ยวพ่อส่งเรียนเอง
จากวันนั้นสู่วันนี้กิมกลอยเติบโตมาเป็นอย่างดีได้เรียนมหาลัยได้เป็นนักร้องตามความฝันน้องก็ไม่ลืมที่จะเข้ามากราบพ่อนีโน่ได้เห็นน้ำตาของเธอแล้วก็รับรู้เลยว่าเธอรักและกตัญญูกับพ่อคนนี้มากแค่ไหนดีใจแทนนีโน่เลยล่ะค่ะ คนที่ห้าแบงค์กิชพลคุณพ่อบุญธรรมที่แสนดีของน้องอาชิตถึงจะไม่ใช่พ่อแท้ๆแต่คุณแบงค์ก็รักลูกชายคนนี้ยิ่งกว่าอะไรคอยดูแลไปรับไปส่งอาชีที่โรงเรียนตั้งแต่ยังเล็กและไม่ว่าจะดึกแค่ไหนลุงแบงค์ก็จะนั่งรอจนกว่าอาชีจะกลับเข้าบ้านได้ฟังอย่างนี้แล้วก็ใจฟูไม่แปลกใจเลยที่อาชีจะรักและเคารพผู้ชายคนนี้มากมีโอกาสเมื่อไหร่ก็จะได้เห็นลูกชายเซอร์ไพรส์พ่อคนนี้เสมอยิ่งเวลาที่ทั้งสองกอดกันก็อบอุ่นมากเลยล่ะค่ะ คนที่สี่คุณพ่อชาวอังกฤษของปูไปรยาซึ่งน้อยคนที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วพ่อคนนี้เขาเป็นพ่อบุญธรรมของปูที่แม่พาปูไปอยู่กับคุณพ่อคนนี้ตั้งแต่วัยเยาว์ปูเคยเล่าว่าตนเองได้รับความรักและการดูแลเปรียบเสมือนลูกสาวแท้ๆได้รับคำสั่งสอนดีๆมีสติกว้างไกลส่วนหนึ่งก็เพราะคุณพ่อไม่แปลกใจที่เราจะได้เห็นสองพ่อลูกสนิทกันมากออกไปทริปเที่ยวด้วยกันก็เป็นโมเมนต์ดีๆที่ปูไม่เคยลืมเรียกได้ว่าปูได้รับความรักความอบอุ่นมาอย่างดีแบบนี้นี่เองเธอจึงมีจิตใจดีเผื่อแผ่คนทั้งโลกได้ขนาดนี้ค่ะ คนที่สามคุณพ่อโยชิโอสุดยอดคุณพ่อที่ดูแลและฟูมฟักให้ความสำคัญณเดชน์มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแถมชื่อณเดชน์ก็ยังเป็นชื่อที่คุณพ่อโยชินี่แหละเป็นคนตั้งให้มาตอนนี้พ่อแก่ตัวลงแล้วเราจึงได้เห็นณเดชน์เอาใจใส่คุณพ่อมากว่างจากงานละครเมื่อไรก็จะได้เห็นพระเอกคนนี้คอยอยู่ข้างๆพ่อตลอดตั้งแต่ป้อนข้าวพาคุณพ่อไปโรงพยาบาลณเดชน์ก็ทุ่มเทมากล่าสุดวันเกิดคุณพ่อโยชิวัยแปดสิบปีก็มีณเดชน์เป็นตัวตั้งตัวตีถือเค้กมาเซอร์ไพรส์น่ารักมากๆเลยค่ะ คนที่สองพีชานนท์พ่อเลี้ยงเดี่ยวสุดซี้ของน้องเลสซิ่งที่เคยลั่นปากไว้ว่ารักแม่เขาแล้วก็ต้องรักลูกเขาด้วยนี่ก็ทำให้เห็นได้จริงๆที่ไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือตอนนี้พ่อคนนี้ก็เอาใจใส่และเอ็นดูน้องเลสซิ่งเป็นที่สุดล่าสุดงานแต่งแพทพีได้เห็นสายตาแห่งความสุขของแพทก็ดีใจแทนเธอมากจนแฟนๆแห่บอกนี่แหละเมื่อคุณถูกรักโดยผู้ชายที่รักคุณและลูกคุณมันก็จะอิ่มอกอิ่มใจแบบนี้แหละค่ะ คนที่หนึ่งอาร์ตพลังธรรมคุณพ่อบุญธรรมสุด strong ของน้องอาร์ตี้อาร์ตี้เป็นหนูน้อยที่รับมาเลี้ยงตั้งแต่น้องได้หกเดือนอาร์ตทำหน้าที่พ่อได้อย่างเต็มเปี่ยมตั้งแต่การเลี้ยงดูเองยันการเรียนที่ให้น้องได้เรียนอย่างเต็มที่ให้ความรักแต่ก็ให้ความอิสระลูกได้เรียนรู้จนหนูน้อยหน้าฝรั่งคนนั้นโตขึ้นมาแล้วก็หล่อมากไม่เสียแรงที่พ่ออาร์ตฟูมฟักรักดูแลมาตั้งแต่แบเบาะเลยค่ะ